อ๋อ ภารกิจนี้คือให้เก็บหนังสือของคุณแกรี่นะครับ ฆ่าแล้วก็จะมีหนังสือ มา โอ้โห ตัวสั่นเลยครับ หัวหลุดด้วยนะครับผม แกรี่ ก็คือจะมีหนังสือมาวางแต่แถวพื้นให้เราเก็บนะครับ โอเค ต่อไปภารกิจสุดท้ายครับ ไปเยี่ยมหลวงพ่อครับ หลวงพ่อบาดเจ็บครับ กลับทางเดิมครับผม แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรนั่นน่ะ วิ่งไงเลย มาเรามาวิ่งแข่งกัน
ใครจะแต่งงานกับลูกมัน
ต่อไปภารกิจสุดท้ายนะครับ ไป หาหลวงพ่อเพื่อฆ่าหลวงพ่อกันนะครับ
ไปอยู่กับคันเดียวกันนะคนละบริษัท
<coughs> เอาละครับ ภารกิจสุดท้ายไปหาหลวงพ่อครับ ก็ไม่รู้จะอ้อมมันทำไมนะครับ <laughs> อ้าวเหี้ยหัวอะไรอ่ะ บวกไปเทง ไปไงวะเนี่ย อ้อมอ้อมอ้อม
ตอนนั้นไป บ้านนะ ไม่จับตัวเลย
เราจะมาล้างบาปกันนะครับวันนี้
โอ้ย
เอาไม่ใช่ ทางนี้ดีกว่า นี่ทาง อะไรครับเนี่ย ทางไปหาหลวงพ่อครับ ไม่ใช่ครับหลวงพ่อ อ๋อ โอ้ ดีครับทุกคน กูไม่รอหรอกไอสัตว์ I'm sorry โอเค sorry
ไป
sorry เฮียอะไรนี่ หลวงพ่อตายแล้ว นะว่าเป็นบุญอย่างยิ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า หลวงพ่อตายไอสัตว์ มึงอยู่ไปก็ลกโลกเฮีย เอาละครับ ตัดฉาก เข้าสู่ฉากมูฟวี่ คุณคุยอะไรกันน่ะ โอ้ย กูไม่รู้กูคุยเฮียอะไรเหมือนกัน เฮ้ย มึงคุยอะไรล่ะ กูคุยหนักหูพ่อมึงล่ะ โอ้ยเฮียเอ้ย แม่ง โอ้ย ไม่ โดนขาบอมไอ้สัตว์ โอ้ย กูทำไม่ง่ายไอ้ควาย มึงเป็นเฮียอะไรกัน สมน้ำหน้าพวกมึงเลยไอ้สัตว์ มึงเจอกู มึงฆ่าพ่อกูเหรอ นี่ เอ้าสรุปใครฆ่าพ่อกันแน่เนี่ย โอ้ กูจะฆ่ามึงไอ้สัตว์ ไปพวกเรา ไป เอาละครับ ตาเราเข้าไปบวกมาครับ เอาละ เพน เพนฮะ เพน เจออาก้ากูหน่อยมึงไง เพนนะ เพน เพน ปืนลั่นไอ้สัตว์ โอ้ยเย้ย ขากลับกลับไงวะเนี่ย อ๋อ
มันห้อย
เอ้ย เร็ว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  สัตว์ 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 เกะกะครับ ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจ ปืนลั่นปืนลั่น ปืนมันลั่นวะขอโทษ โอ้ยบาทหลวงโทษทีครับ เอาละฮะเพนเพนครับ เพนครับกูอ้าวไอสัตว์เพนเหี้ยอะไรแล้วเนี่ย